สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อกีฬารวมนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 8,500 บาทนะคะ น้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 180 ถึง 200 ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะ 47 48 บาทนะคะ เอาง่ายๆ เดี๋ยวขออนุญาตเราลูกค้าเราขอ7ท่าน เดี๋ยวเราไปพร้อมกัน
7ค่ะ
สวัสดีลูกค้า7ท่านนะตอนนี้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋า ขออนุญาตพักหายใจ ขออนุญาตพักหายใจนิดนึงเดี๋ยวเราจะไปที่เสียงสูงนะลูกค้าจ๋าเตรียมตัวให้พร้อม รัดเข็มขัดให้พร้อมค่ะลูกค้าจ๋าตากล้องจ๋า ตอนนี้ลูกค้าจ๋าเรามีโปรโมชั่นโปรมาเร็วโปรมาแรงโปรอีกแล้วโปรต้อนรับเดือนตุลาคมก็ว่าได้ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นเสื้อกีฬารวมนะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP จากปกติราคา 8,500 บาท 8,500 บาท 8,500 บาทเราไม่ขายจ้าเราขายในราคา 6,500 บาทเราขายในราคา 6,500 บาทลดเลยทันที 2,000 บาทโปรยั่วๆสำหรับสมาชิกบัคจากต้นทุนชิ้นหนึ่ง47 บาทลดเหลือค่ะ
32 บาทค่ะลูกค้าจ๋า
เท่าไหร่นะคะ
32 บาทค่ะลูกค้าจ๋า
32 บาท
32 บาท
ยั่วๆจ้า
ไน กี้ลูกค้าจ๋า โอ้ไม่เห็น <laughs> อ่ะไนกี้ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณ32 บาทสำหรับสมาชิกค่ะลูกค้าจ๋า1กระสอบก็ซื้อในราคา 6,500 บาทได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าคือสุดคุ้มจริงๆนะอุ๊ยอาดิดา
คุ้มมากค่ะ อันเดอร์
อาดิดาสค่ะ
กันทุ น
32 บาทค่ะลูกค้าจ๋า 32 บาทนะคะ
อันเดอร์ ลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัค 8,500 บาทไม่ต้องโอนนะ
ใช่ค่ะ
สำหรับสมาชิกบัคลูกค้าจ๋า 8,500 บาทไม่ต้องโอนจ้าลูกค้าจ๋าโอนยอดเพียง 6,500 บาทลดเลยทันที 2,000 บาท
ใช่ค่ะ
ลูกค้าไม่เอาเราก็ให้ลูกค้าไม่รู้เราก็ลดให้ค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าชอบกระสอบนี้
Under ค่ะ
F ได้เลยหรือว่าจะรับเป็น
กระสอบใหม่
กระสอบใหม่ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าโอ้ยแบรนด์ลูกค้าจ๋าอาดิดาสอีกแล้วเมื่อกี้ Under นะคะหนูหยิบไป4ตัวมีไนกี้มีอาดิดาสมี Under แล้วก็มีอาดิดาสอีกตัวลูกค้าจ๋า
GU ค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะแต่ชอบหมวดนี้ดูรีวิวแล้วชอบมากเลยลูกค้าจ๋าซื้อ4กระสอบค่ะซื้อ4กระสอบค่ะได้ราคาในกระสอบ 6,500 บาทไปเลยนะคะ
จ้า ค่ะเอาง่ายๆ 6,500 บาทคูณ4 6,500 บาทคูณ4กระสอบค่ะลูกค้าจ๋า4ได้เนาะ
26,000 26,000 บาทนะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะคุ้มมากนะ
26,000 บาทป้า
คุ้มมากเป็นหมวดเสื้อกีฬารวมกีฬาอะไรบ้างคะ
ท สุดคุ้ม อ่ะคะมาเลยลูกค้าจ๋ามีทั้งแบบว่าฟุตซอลนะคะฟุตบอลนะคะเทนนิสว่ายน้ำมีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าตกปลามีมาหมดนะคะจักรยานนะคะ
ตกปลา มาหมด
เบสบอลบาสบอลมีมาหมดนะคะ
มาหมด มาหมด มาหมดแต่ไม่ได้การันตีว่าอะไรจะเยอะจะน้อยแขนสั้นแขนยาวแขนกุดมาหมดกีฬาทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลนี้
ใช่ค่ะ
มาตุ้มโฮมอยู่ในนี้ลูกค้าจ๋าเป็นกีฬารวมคุณภาพเกรด A 8,500 บาทเราไม่ขายจ้าลูกค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกบัคเอฟได้เลยจ่ายยอดเพียง
ใช่ค่ะ
6,500 บาทพอน้ำหนัก 45 กิโลตกต้นทุนชิ้นหนึ่งลูกค้าจ๋า32 บาทได้อาดิดาสค่ะ
ค่ะ
ได้ไนกี้
ไนกี้ค่ะ
ได้ GU ค่ะ
อันเดอร์
อันเดอร์ค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์นะคะลูกค้าจ๋าค้ามาในนี้เลยเรื่องเนื้อผ้ามีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋ามันจะเป็นผ้ายืดผ้าไดฟิตผ้าไนลอนนะคะมีมาหมดในนี้นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
เก๋ๆสวยๆเลือกไซส์คะเลยค่ะตัวนี้เป็นค้าชายหญิงนะคะอาจจะคะเลย
เลือกไซส์จ้ะน้ำจ๋า
S M L นะคะมีคะหมดนะคะมีทั้งเป็นแบบว่าของผู้หญิงตัวเล็กก็มีมานะคะคะมาในนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะป้ายมือหนึ่งก็มีมา ลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นหมวดกีฬานะไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายอย่างเดียวใส่รำรองก็ได้
ได้ค่ะ
ยิ่งเป็นเนื้อผ้ากีฬาค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าที่เย็นๆ
ใช่ค่ะ
ใส่ได้ตลอดค่ะน้ำค่ะบางครั้งใส่เล่นใส่เที่ยวใส่รำรองก็ได้เสื้อปั่นมาแล้วนะ
อาดิดาสค่ะ ใช่ค่ะ เสื้อปั่นก็มา
เสื้อปั่นต้นทุน
32 บาทค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิก32
F เลย
บาทเท่านั้นนะคะ
F เลยเสื้อปั่นไซส์
ผ้าสวย
S ค่ะน้ำค่ะ F เลยแต่ว่าเราแจ้งว่า32 บาทไม่ได้ขายเป็นตัวทุกรายการของทางบริษัทบัคทุกหมวดสินค้าของทางบริษัทบัคเราไม่ได้ขายแยกไม่มีให้คัดค่ะลูกค้าจ๋าขอซื้อ1ตัว2ตัวไม่มีค่ะลูกค้าจ๋าคัดแยกออกมาใหม่ไม่มีค่ะลูกค้าจ๋าหรือแม้แต่ลูกค้าสลับตัวก็ไม่มีนะคะ
ใช่ค่ะ Converse ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเราขายยกกระสอบเลยนะคะลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่25กิโลหรือว่าเป็นหมวดงานแบรนด์นะคะลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่คิดราคาเป็นกิโลก็มีแต่ยังขายยกถุงนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะเป็นหมวดนี้ลูกค้าจ๋างานกีฬาของเราอาดิดาสค่ะแขนสั้นแขนยาวมีปนมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าคอเต่าคอวีคอกลมคอปาดมีมาหมดนะคะในนี้นะเสื้อกงเสื้อกล้ามมีมาหมดนะคะ
ใช่ ค่ะแต่ยังไงก็คุ้ม ยังไงก็คุ้มสวัสดีลูกค้าทุกท่านอีกรอบลูกค้าจ๋าแต่ว่าโปรโมชั่นของเราไม่ใช่มีเพียงเท่านี้นะ
ค่ะ
เป็นหมวดเดทผ้าฝ้ายเป็นหมวดชุดวอร์มเด็กค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเสื้อกีฬาหมวดนี้เป็นหมวดกางเกงคอตตอนเอวยางยืดเป็นหมวดกางเกงยีนเอวยางยืดเป็นหมวดอะไรนะคะกางเกงยีนขาสั้นผู้ชายแม้แต่เป็นเสื้อแฟชั่นรวมของผู้หญิงก็มีโปรนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อค้ากันได้ใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะสามารถซื้อค้าซื้อรวมกันได้ให้ได้ยอด 20,000 นะคะลูกค้าจ๋าได้ราคาโปรโมชั่นไปเลยวิเซอร์บาสเซอร์เบสก็มีมา
แต่ว่าบอกได้คำเดียวค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าที่เล่นอยู่แล้วนะคุ้มลูกค้าบางท่านซื้อเก็บเป็น10ค่ะลูกค้าบางท่านซื้อ3ลูก4ลูกเพราะว่าเดือนนี้เราโปรนาทีทองทางบริษัทบัคของเราใจดีมาก
อ่ะ อ่ะ
ต้องแจ้งว่าใจดีนะลูกค้าจ๋าหมวดนี้ปกติ 8,500 บาทสำหรับสมาชิกลด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
2,000 ลูกค้าซื้อเก็บไว้เยอะมาก คืนกำไรค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
ถ้าลูกค้าบางท่านซื้อ 10 กระสอบลด 10,000 ถ้าลูก
อาดิดาสค่ะ ป้า ซื้อ10กระสอบลบ20,000
20,000 ถ้า5 ลูกก็ลด 10,000 ลูกค้าจ๋าคืนกำไรกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ลบ 20,000 ใช่ค่ะอาดิดาสค่ะ
มีที่นี้ที่เดียว มีที่บริษัทบัคที่นี่ที่เดียวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่มียอดสะสมนะการเป็นสมาชิกนะคะลูกค้าจ๋าใครก็ตามแต่ที่มียอดสะสมตั้งแต่ต้นเดือนตุลานะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะซื้อ 2,000 3,000 นะคะหรือว่ายอดหลักหมื่นนะคะลูกค้าจ๋าซื้อให้ครบ 20,000 ถ้าซื้อสินค้าราคาปกติที่ไม่ได้ร่วมรายการโปรโมชั่นได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทนะคะลูกค้าจ๋าได้เป็นสมาชิกเลยหรือว่าใครที่มียอดสะสมอยู่แล้วสมมติว่าลูกค้าซื้อไว้ 14,000 บาท
ค่ะ
อยากได้ตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเพิ่มเลยจ่ายในราคา
ค่ะ
6,500 บาทเท่านั้น
ได้
คือสุดคุ้มมากลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเอาง่ายๆโปรโมชั่นลูกค้าสามารถโทรสอบถามได้นะคือมีหลายแบบมีหลาย
ได้
step มีหลายขั้นตอน
ใช่ค่ะ
นะลูกค้าสามารถโทรสอบถามกับพนักงานขายโดยตรงได้เพื่อจะได้ด่วนได้เร็วได้ไวหรือสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เป็นลูกค้าใหม่ไม่เคยสั่งซื้อกับทางบริษัทบัคเห็นหมดนี้ขายอยู่แล้ว
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสามารถทักหาได้เลยนะผมอยากเป็นสมาชิกแล้วซื้อในราคา 6,500 บาท
ค่ะ
ก็4กระสอบลูกค้าจ๋าซื้อได้ในราคา 6,500 บาทเลยทันทีนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
อุ้ยง่ายจริงค่ะน้ำ
คือมีหลากหลาย step อะ
แล้วตั้งแต่เป็นสมาชิกตั้งแต่10 ปีที่แล้ว
อ่ะ
12 ปีที่แล้ว
อ่ะ
ระบบบริษัทบัคของเราไม่มีวันหมดอายุเป็นแล้วเป็นเลยเป็นตั้งแต่14 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็เป็นคือเก่าเป็นเมื่อวานนี้
แมนค่ะ ก็เป็นเหมือนเดิม
ซื้อได้เลย
ใช่ค่ะ
สามารถซื้อได้เลยลูกค้าจ๋าไม่มีวันหมดอายุนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคือคุ้มมากแล้วไม่ต้องรักษายอดนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าบางท่านถามต้องรักษายอดไหมไม่ต้องนะคะลูกค้าจ๋าไม่ต้องนะคะเป็นแล้วเป็นเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจสโมสรหรือเปล่า
New Balance จ้า New Balance มีมาอาดิดาสมีมาแต่ว่าพี่ Under เยอะค่ะนะ
อ่ะมีมา
Under พี่เจอเยอะมาก
หนูเจออาดิดาสเยอะ
พี่เจอ Under
อ่ะหนูเจอไนกี้ด้วย
อาดิดาสแล้วก็เป็นของ
อ่ะ
GU ที่เจอนะคะไนกี้ก็เยอะนะน้ำค่ะแต่เรื่องแขนสั้นแขนยาวเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบนะหรือว่าใครที่อยากได้กระสอบรีวิวสามารถ F กระสอบนี้ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าใครที่สายลุ้นค่ะอยากเปิดกระสอบใหม่อยากได้แบบรูปแบบใหม่ๆสีใหม่นะคะลูกค้าจ๋าเป็นกระสอบใหม่เราก็มีพร้อมจัดส่งนะแต่ว่าสินค้าเป็นหมวดเดียวกันนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
คุณภาพเหมือนกันนะคะ
เกรด A เกรด A เกรด A ลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A เหมือนกันนะคะลูกค้าบางท่านชอบเอาไปลุ้นเองแต่ลูกค้าบางท่านชอบ
ใช่ค่ะ ได้
F ตัวอย่างเพราะว่าได้ตามรีวิวทุกตัวนะคะลูกค้าจ๋าหยิบไป1ตัว2ตัวไม่มีแน่นอนนะลูกค้าค่ะเพราะว่าจุดนี้ของเราเป็นระบบบริษัทไนกี้ตัวนี้สวยอะน้ำ
อ่ะ อาดิดาสนะคะ ไหนคะสวยอ่ะคู่อาดิดาสหนูหน่อยค่ะพี่เอาค่ะ
สวยจริง ไนกี้ค่ะลูกค้าจ๋าเบอร์17ซะด้วยนะคะลูกค้าจ๋าไนกี้นะลูกค้าค่ะมีเป็นทั้งอะไรเขาเจ้าเรียกว่าเป็นเสื้ออะไรนะ
ดูกันได้เลย เสื้อเบสบอลใช่มาหลายตัวนะมาเยอะนะคะลูกค้าจ๋าใครชอบเบสบอลนะคะกระสอบนี้มาเยอะ
เบสบอลไหมคะ ค่ะ แต่ว่าเบสบอลเอาจริงๆนะพี่เห็นวัยรุ่นใส่ค่ะน้ำค่ะใส่เป็นกับเสื้อกล้ามด้านในหรือปล่อย
ใช่ค่ะ อ่ะได
หรือ้ว่าใส่ตัวนี้โดดๆเลยใส่กางเกงขาสั้นพี่เห็นวัยรุ่นใส่เยอะมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นแนวกีฬาอะไรก็ใส่ได้ จะเป็นแนวกีฬาอะไรกลุ่มอายุเท่าไหร่ก็ใส่ได้ ขอให้ใส่ได้ค่ะลูกค้าจ๋าขายได้ทุกหลักทุกตลาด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 
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าหรือแม้แต่กลุ่มที่ออกกำลังกายนะฟิตเนสนะคะลูกค้าจ๋าได้หมดนะคะ
เอ้ย ได้หมดค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าบ้านเรานี่คือทันสมัยค่ะน้ำค่ะ
อ่ะ
บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายเราก็ใส่
อาดิดาสค่ะ
เพราะว่าเสื้อกีฬานี่เขาเป็นเสื้อที่แบบถ้าเหงื่อออกเยอะๆเขาจะไม่ซับ
ใช่ค่ะ ใช่
เขาจะมาระบายเหงื่อไหมคือใส่แล้วสบายสำหรับหมวดเสื้อกีฬานะคะ
อ่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะ 6,500 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับสมาชิกไม่ต้องโอนมา 8,500 บาทนะคะลูกค้าจ๋า 6,500 บาทเท่านั้นนะคะอันนี้
ใช่ ค่ะ
Adidas อีกแล้วค่ะ
แต่ว่าแบรนด์เยอะค่ะน้ำ
แบรนด์เยอะ
ถ้าน้ำจะมาสู้เรื่องแบรนด์กับพี่พี่ก็ไม่ใช่จะยอมแพ้นะบอกได้เลย
อ่ะหนูก็ไม่ยอมเหมือนกันค่ะพี่แอลค่ะ
อ่ะ ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าชอบกระสอบนี้ F ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูใหม่
Under ค่ะ
โปรมาเร็วโปรมาแรงโปรนาทีทองคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคค่ะลูกค้าจ๋า F เลยนะ F ก่อนได้ก่อนขายก่อนได้เปรียบซื้อเก็บไว้ก่อนได้เปรียบนะลูกค้าขาก็ว่าได้นะคะอุ้ย
ใช่ค่ะอ่ะ Adidas ค่ะป๊า
อุ้ยโลดนะ ป๊า
ด
ด
ยัง
แบนลูกโอ๊ยทับผูมาพี่อะหนามากผูมาพี่ตัวใหญ่มากอะหนามาก
<laughs> อ่ะ
อ่ะ
พี่แอลค่ะ
อันนี้เราก็ประมาณการ
ป๊า ด
อาดิดาสค่ะเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ อ่ะโอเคค่ะลูกค้าจ๋าอัตกรด้านล่างอีกรอบค่ะ ด้านล่างเรายังลืมไม่หมดเลยนะคะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
เรื่องโทนสีมีค้านะ ลูกค้าจ๋าชอบสีไหนมีมาหมดนะคะ ลูกค้าจ๋ามีมาทุกโทนสีนะคะ
เดี๋ยวให้ลูกค้าที่รับกระสอบนี้ไปลุ้นอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าใหม่จริง ใหม่จริงพี่ไม่อยากไปเลยค่ะน้ำค่ะ
สวย
ไม่อยากไปเลยจริง ๆ นะ
อันนี้ Converse อีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋า
อุ้ยแต่ว่าแบรนด์เยอะด้านล่างเนี่ยแบรนด์เยอะมากแต่ว่าบางตัวเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูเรื่องแบรนด์เรื่องรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ
ของ Converse นะคะตัวนี้ ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตทวนรายการนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเสื้อกีฬารวมนะคะ เป็นงานญี่ปุ่น ล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัฟราคา 8,500 บาทนะคะ น้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า 180-200 ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการ 47-48 บาทนะคะ ตอนนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเรามีโปรโมชั่นโปรมาเร็วโปรมาแรงโปรคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกก็ว่าได้นะคะสำหรับหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋า 8,500 บาทไม่ขายเด้อบ่ขาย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  8,500 บาทไม่ขายจ้าลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคเรากระสอบนี้หรือเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ เราขายในราคา 6,500 บาท ลดเลยทันทีลูกค้าจาก 2,000 บาทต่อกระสอบ จากต้นทุนชิ้นหนึ่งค่ะลูกค้าจาก 47-48 บาท ลดเหลือ 23 บาท คุณภาพเกรด A ยัวยัว3 32 บาทนะลูกค้าค่ะ ต้นทุนต่อชิ้นลดเหลือ 32 บาท คุณภาพเกรด A ยัวๆจ้า
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง LINE Facebook นะคะเว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้าไปดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันทางแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะฝากติดตามไปในช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับมวลนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ